อันไหนแซนด์วิชแซนด์วิช กินก่อนเด้อไปถ่าไปแล้ว
หิวแล้ว อันอันนี้ซุมื้อนี้เฮ็ดหยังครับ
เผาครับผมเผา
เผา
ครับ
โอ้ เผา
เผาครับผม
สุดยอดเลย
ลกแสบ
เผาสี่ตัวเลยป่ะครับ
เผาสามตัวครับเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ต้ม
โอ
เดี๋ยวจะต้มแบบแซ่บๆให้กินเบิ่ง
้ นี่
เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อน ปลาหมอสิขีบหรือว่าเจ้าสิเอาอย่างไร
เฮ็ดจังไรก็ได้ครับเฮ็ดเลยเฮ็ดเลย
เสียบไปแล้วนะครับผม
ครับ ไปไปล้างน้ำครับบัดนี้
ล้างน้ำ
โอ้ผลงานวันนี้
วิธีหากินของ คนมันคนอีสาน
ครับ น้ำจากธรรมชาติ ล้างดีแล้วป่ะ
ครับผม เดี๋ยวแต่ห้อยเกลือนี่ละทีนี้
โอ้
ฮึบปึ๊บ เวลาเผาปลา
อ่ะ เผาปลาครับ โอ้สุดยอดเลย โอ้ดินดึบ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  ปลาจากธรรมชาติครับ กินสดๆเลย นี่ครับโรยเกลือสดๆเลย อันนี้มันเป็นอาหารการกินเด้อครับ อย่าว่ากันเด้อ เป็นอาหารการกินครับ บ่ได้เอามาเฮ็ดเล่นเฮ็ดอันนั้นเนาะ อืม ปลาเค็งไหม ปูยาปลาเค็งเลย
ตัวแสบเลยนี่ เนี่ยตัวแสบเลยเนี่ยปลาเค็งเนี่ย
สุดยอดเลย โอ้ย
เชฟกลัวเมียนะครับ เชฟกลัวเมียเมียโทรตามแล้ว
โอ้ตาย เฉียบ
อ่าร้อนร้อนร้อน
โอ้ยหิวข้าวก็หิวข้าว สี่บ่ายโมงแล้ว
ไปเบิ้งเชฟยานเมียพุ่น เชฟ
โอ
ถ้าฝนตกต้กพูดถึงก็ไปหาหน่อไม้เออ
เนี่ยเนี่ยบรรยากาศอย่างเงี้ยเป็นริมอย่างเงี้ยหาหน่อไม้สุด
ย่าง
มันต้องไปมันต้องหาหน่อไม้ต้องไปเช้า
ยอดแล้ว
ย่างทำการข้ามสายฝนครับ นี่
อ่าท้องไหม้แล้ว
จักสีสุกว่าสุกนี่ครับฝนตก
ไอ้สุดสุดยอดแล้วครับนี่ท้องไหม้แล้วโอเค
ฝนตกย่างปลา นี่ขางบ่อเลย
ท้องไหม้แล้วโอเคนี่ก็หลัง เดี๋ยวค่อยข้างตาม
โอ้เบิ่ง อัปเดตครับ
นี่ของเจ้าก็ เกือบได้แล้ว
อัปเดตอัปเดต คุณล่ะ ปลาเข็งไง
ว้าว
ปลาด็อกเตอร์ โอ้ สุดยอด
ปลาจะทุกประเทศเกียร์
โอ้ปลาปลาเขาจิสุกแล้วครับ แต่ว่าก้อยว่าท่านไปทางไหนเลย ก้อยว่าไปใส่มาใส่เลยมันจนปลาสีเน่าแล้วก้อย
ก็มีเรียกขำมีห้าคนกันไป
อืม
เช็ครายงานไฟบ้านตัวทางบ้านเฮาอยู่ไหน พูดอาจารย์ ถุงกระดาษอยู่อะไรวะ
โซดาบอก
สุกแล้ววะได้ที่แล้ววะ
สุกแล้วครับผมสุกสุกแล้วสุกหมดแล้ว
โอ้
มันสีดำหมดแล้ว
ย
เหลือแต่ บ่มีจานใส่เนาะเราก็ต้องหายังว่างแล้วทีนี้ครับผม
ลูกทุ่งครับลูกทุ่ง
นั่นแหละนั่นแหละ
เอา มาลงไปครับผม
อ่านี่แหละสุดยอด ปุ๊บ
ทางไหนเนี่ยทางหมอได้หรอ
นี่ครับ
หอมมากเลยนี่
โอ้โ
เนี่ยไอ้ตัวนี้
ปลาต้มบ่เนี่ย
ห
หอม ยิ่งหอมเลย
สุดยอด
อ้าย
ต้มบ่ตัวเนี่ย
นี่ตัวนี้สุดยอดเลย
ปลาดีมันเป็นปลาโอ้ยปลาเนี่ยเอามาไหนมาปลามันมา
โอ้นี่แหละครับเรียบร้อยแล้ว ปลาเฮา
ตกได้นี่ตกตกได้มานี่ นี่เขาตกได้นี่ เออ
อ้าวเด็ก
น้ำมาที่น้ำมาที่สี่แล้วเนี่ย
หนูจะไปไหน ไปไหนเนี่ย
อันนี้ปลาหรือปลานิลครับ
ตกปลาทางนู้นนะปลาเยอะ
ไปดูไปดูหนูจะหนูจะเหยื่ออะไร
อันนี้ตกได้ครับ
ตกได้นี่บ่อนี่แหละ
ไส้เดือน
จะเล่นนู้นจะเล่นฝั่งนู้นนู่นฝั่งปลานู้นเยอะ
มันต้องใช้อะไรอ่ะ ฟังปลา ฟัง
น้าตกใช้อันนี้
ฟัง
ไอ อะไรแซนด์วิชแซนด์วิชไม่ไม่ใช่แซนด์วิชเพราะ
ไส้เดือน แซนด์วิช
เพราะว่าปลาปลานี้มันกินแซนด์วิชแต่น้าตกเหยื่อหมดแล้ว
ไหนใช้เหยื่ออะไร
แล้วก็ใส่เหล้าขาว
ไส้เดือน
เหยื่อไส้เดือน
ไส้เดือน
อืม
ปลาช่อนมันกินของคาวแล้ว
นู่นทางนู้น
ใช่
มันไม่กิน
นี่นี่นี่
ตู้ขนมปัง
หนูเอาเอาไส้ปลาไปตกดิจริงๆมันจะขาวขาวมากนะไส้ปลา
นี่ ช่อนพอบอก
ใช่
มาแล้วครับเด็กน้อย นี่นะครับบ่อธรรมชาติคนผู้ใดก็มาตกได้ครับ เพิ่นมาได้ห่วงห้าม นี่นะครับตกได้เบิดทุกคน ตกได้เบิดทุกคนครับ
มีไหม
เด็กน้อยก็น่าทำหากินครับเป็นบ่อธรรมชาติครับ บ่อนู้นนู่น ได้ทั้งสองบ่ออ่าใช่ตรงนู้นก็มี นั่นแหละโยนไปเลย
เอาไส้เดือนมาดิ ได้เมา เดี๋ยวผมตีไปใกล้ๆก็ได้
เหยื่ออะไรเหยื่อไส้เดือน
ไส้เดือน น่าจะกูน่าจะใส่น็อตสองตัวเลย จะได้เหวี่ยงไกลๆเลย อุ้ยอีมด
เมื่อกี้จะขึ้นไป ทางไหนเมื่อกี้จะขึ้นไปตกไหนข้างบนเหรอ
บ่อไหนตกได้ปลาช่อนเนี่ย
นี่อ่ะดำๆเนี่ยน้ำดำๆเนี่ย
ตกอะไรตก
แถวนี้มีบ่อไหนบ้างเนี่ย มีบ่อไหนอีก
ลูกปลาช่อนนี่หรอ นะเนี่ย
ปลาช่อนเยอะ
ต้องใช้เหยื่อปลอมตีหรืออะไร
ฮะ
ใช้เหยื่อปลอมตีหรือ
ต้องถามอีกคนนึงอ่ะเขาใช้เหยื่ออะไรตีไม่รู้ ปลาช่อนเยอะตรงบ่อเนี้ย
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่
ต้นอะไรอยู่
อันนี้ลูกมันมั้งเนี่ย ยิ้มยิ้มยิ้มเนี่ย
มด มันกินเต็มเลย จากนี้
ระวังมดนะ
มันใช้เหยื่อปลอมตีแน่เลย แล้วบ่อนี้มีปลาไหม
มี มันฮุบขึ้นมาเยอะเอ้ย ใหญ่ๆอย่างนั้นเลยมันฮุบขึ้นมา
ปลานิลเนี่ย
เออมันต้องใช้เวลา มีมาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย อ้าว
นี่ไงลุงไส้เนี่ย
ลุง ลุงใช้อะไร
เมื่อเช้าน้าซื้อไส้ไก่มาเนี่ยไส้เนี้ยไม่ได้ไม่ได้ว่านั้นนั่นเนี่ยเนี่ยไส้เนี้ย ที่ได้ปลานิลกับปลาช่อนอ่ะนี่แหละ เอาจริง เอาปะล่ะน้าถุงให้
อ๋อ
จริงนะ
นี่มาแต่ ตีสี่แล้วเนี่ยมาเนี่ย
ตัวสุดท้ายอ่ะมันดึงเบ็ดน้าขาดเลย
มัน มันมีบ่อไหนอีกเนี่ยแถวนี้ อืม แม่หนู
มีวัดบอก เนี่ยลองเอาไปใส่ดู
แถวนี้มันมีที่ไหนอีก
อ่านั่นแหละมันมันจะเหม็นน่ะนั่นแหละมันคาวไงเพราะว่าถ้ามันคาวแล้วปลาจะกินดี
ฮะ ร้อนเหรอ <laughs> ใจเย็น
มันทำเบ็ดลุงขาด ตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ เบ็ด
มันกัดแน่เลย
เบ็ดขาดอะตัว
ตัวน่าจะใหญ่
มันน่าจะใหญ่อะ ใหญ่กว่าสองตัวเมื่อกี้
ลุงมันใช้ตะขอใหญ่ตะขอเล็กเนี่ย ไอตัวนั้นถึงโลวะ
ต้องถามต้องถามลุงอะไม่ถึงหรอกประมาณ ห้าขีดหกขีดอะ
ในนี้น่าจะมีตัวถึงโลมั้ง
ก็
น่าจะมี
ก็ดูลูกนะ
จาระเม็ดก็มีนะมัน
ก็ดูลูกมันนะลูกมันยุบยับยุบยับเลยอะ
บอกเนี้ยจระเม็ดก็มี ตกเอ็นไม่ได้จระเม็ดอะ เอ็นขาด
มีไหมเคยได้ไหมจระเม็ด
ไม่ มันตกเอ็นไม่ได้ มันกัดเอ็นขาดเลยนั่นอ่ะ
จระเม็ดอะนะ
อืม
โอ้มันดุขนาดนั้นเลยฟันคมขนาดนั้นเลยเหรอ
ตกเอ็นไม่ได้มันอ่ะมันต้องใช้ลวด
อื
อะไรที่มันต่อ
ม
ลุงมาใส่ทุ่น
นัวดูมันฮุบดิ
มันใส่ทุ่นบ้างเหรอลุง ตกปลานิลบ่อได้นี้อ่ะ
หายนะ ใส่ดิใส่ทุ่นดิ
ตกปลานิลได้บ่อนี้
น้ำเลย
บ่อนี้น่าจะลึก
ลึก
อุ้ยขึ้นอีกแล้ว
อย่าลงไปนี่นะนู่น
น่าจะบ่อสมาคม
อืม อย่าลงไปลึกนะบ่อมันลึกนะอย่าลงไปนั่นนะ ลึกมากเลยนะ
เอาลุงเอาเหมาด้วยเหรอ
ไม่เกิน แหไม่ได้หวานเลย พอดีตีเบ็ดลงไปตีตีปลาช่อนตอนแรกใช้ไอ้ ไอ้โยโย่ตีปลาช่อนนะนะตีสองตีได้ปลาช่อนสองตัวตัวที่สามขาด
ได้ประมาณ
แหหวานไม่ได้มันลึก
ตกได้ตรงนี้
ปลาปลาหมอตีที่แรกได้ตะกร้อไงใช้ตะกร้อ
อู้ปลาช่อนได้ตรงนู้นในป่านู้น
ปันปันนี้ได้ตรงนี้
ปลา เอ้ยตรงนี้ ปลาช่อนในตรงนู้นอ่ะเออตรงนู้นอ่ะตีข้างๆ
ช่อนแล้วก็ตรงนี้
อืม
เราก็
ตัวโคตรใหญ่
ใช่ตะกร้อนะขาดหมดเลย นี่แหละ วิถี คนจะรวยหนู
เขาจะด้วย หยุด
เหมือนเด็กนะสีดำ
เชื่อโลกลุก
แย่งไปข้างข้างมันไป
หิวข้าวเลยเด้อ
โอ้ เรียบร้อยครับกำลังตั้งผ้าขาวอยู่
เอ้ยหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้ว
นี่ครับกลางทงไฮทงหน้าเนี่ยนะ
โอ้ย
สุดยอด
ซอย เฮ็ดกับบ่ซอยเฮ็ดมันกินน้ำกันอีกบ่แมงละวันนี่ไหม
โอ้เบิ่งเสียบเฮา ฝีมืออีหลีครับเสียบ
ตกลงเกี่ยวอยู่ใส่แล้ว
เบิ่งเด้อ เสียอย่างเดียวอีหลี เสียอย่างเดียวอีหลี
ขันไปสวดบอกเด้อ
เออ
เสียบวางอยู่
โอ้
อือหือเนื้อปลาแม่เนื้อปลา
คากครับคากอีหลีนี่
อืม กินก่อนเด้อไม่ได้ถ่าไปแล้ว
หิวแล้ว
หิวแล้วเนาะ
หิวแล้ว เอามามากินข้าวด้วยกันครับบัดนี้
การกันเลย
ครับเสี่ยพันล้านเราจะไป
ไปนะ
ไถที่ครับผมโอ้ เพราะที่แถวนี้มันเป็นที่ป่ามะพร้าวป่ามะม่วงมันมีหลายอย่างครับผมดูดิโอ้ที่เราเยอะครับผม สมแล้วครับที่เป็นเสี่ยพันล้านนี่ครับเสี่ยพันล้านดูหน้าตา ยกผานหน่อยครับเสี่ย ยกผานขึ้น นี่แหละครับเสี่ยพันล้านเราดูหน้าตาก็รู้แล้วครับ นี่แหละครับคนนี้เสี่ยพันล้านโอ้ อ่าโอเค โอ้โห